พี่ เอฟ ซี คนหนึ่งทักมาทักมาบอกเกี่ยวกับว่าเอ่อพี่ทนายสมเกียรตินะคะ เหมือนกับว่ามีคนพยายามจะทำลายความเชื่อมั่นของแม่สาที่มีต่อพี่ทนายสมเกียรตินะคะนะที่ว่ามีคนพูดถึงพี่ทนายสมเกียรติว่าเออสนิทกับทนายสมเกียรตินะอย่างนั้นอย่างนี้แม่สากล้าการันตีได้เลยว่าเกียรติของทนายสมเกียรติมีค่ามากกว่าหมาชิสุตัวนั้นที่มันเอาแต่เห่านะนี่นะมีเหล็กครอบฟันหน่อยมีเหล็กดัดฟันหน่อยแล้วกัดไปทั่วสักวันนึงมึงจะกัดผิดนะเกียรติของพี่ทนายสมเกียรติ สูงค่ากว่าเกียรติของไอ้หมากระเป๋าตัวหนึ่งนะแล้วเรื่องอะไรเขาจะต้องมาล้มมวยล้มคดีเพื่อที่จะไปเชิดชูให้มึงได้ที่หนึ่งจริงไหมทุกคนพี่เขาออกตัวขนาดนั้นเขาอยากจะให้ เอฟ ซี กระหน่ำเขาเหรอเขาต้องการให้ เอฟ ซี ซัดเขาเหรอหมวยรอหน่อยเดี๋ยวเฮียก็กลับจริงไหมคะเขาประกาศออกตัวขนาดนั้นจะช่วยเหลืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างเขายืนอยู่กับเราขนาดนี้เขาจะต้องเอาเกียรติของเขาไปแลกกับไอ้หมากระเป๋าเนี่ยเหรอมึงคิดว่าค่าของมึงเนี่ยมันเทียบได้กับค่าของทนายระดับนี้เหรอวะมึงคิดได้ยังไงกูว่าไม่อยากจะจะตอแยอะไรกับมึงแล้วนะอย่าเลยอย่าปั่นสตินะแม่สามีสติพอค่ะทนายสมเกียรติเป็นทนายที่ระดับนี้แล้วเขาจะต้องมาล้มคดีเขาจะต้องมาทำลายสาวิตรีเพื่อที่จะไปเชิดชูให้มึงได้ยืนแท่นเหรอได้นั่งแท่นได้ได้ขึ้นยืนที่หนึ่งเหรอเขาจะต้องเอาเกียรติของตัวเองมาทิ้งเพื่อมึงเหรอเอาอะไรมาคิดทำไมเขาต้องเอาตัวเอาเกียรติของเขามาแลกเพื่อที่จะให้มึงได้ยืนที่หนึ่งมึงเทียบได้เหรอกับเกียรติของทนายคนนั้นน่ะพออะไรมาเทียบแม่ชมพู่ยืนอยู่อย่างมีสติค่ะไม่ใช่ว่าหมาปั่นอะไรก็จะตามไปหมด